สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับมาเจอกับผมนะครับหนุ่มวุฒิ54นิวัฒน์นะครับผมมื้อนี้ผมพามาชมรถครอบครัวนะครับผมโดนๆผมสิมาหาพบปะพี่น้องเทื่อนึงนะครับว่างๆก็ที่ได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ผมมาเป็นตัว FORTUNER นะครับ 2.4V นะครับผมเครื่องยนต์กับเครื่อง 2004 นะครับผมตัวรถนะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับผมเป็นสีอมตะนะครับทนแดดทนฝนสีนี้บ่เคยจืดบ่เคยจางนะครับดูจากสภาพแล้วจะสวยสดอยู่ตลอดเวลานะครับผมด้วยเป็นสีเฉพาะของตัวมันเองเขาถึงเรียกว่าเป็นสีอมตะนะครับผม พี่น้องนะครับคนใดที่สนใจกำลังหารถครอบครัวอยู่นะครับผมมองหาอยู่ตอนนี้ ติดต่อหนุ่มบุตรนะครับผมขอเขามาเบิ่งตัวรถได้เลยนะครับผมบ่เฉพาะคันนี้นะครับมีอีกหลายคันเป็นเกือบ20คันเลยนะครับอยู่กะลานนะครับถ้าลูกค้าคนใดกำลังมองหารถที่สิไปกันเป็นครอบครัวนะครับผมช่วงที่เนี่ยกำลังจะเข้าหน้าฝนผมก็ว่าเหมาะเลยนะครับในส่วนของ FORTUNER นะครับเป็นรถรสนิยมนะครับ รถที่คนไทยนิยมใส่กันนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของตัวรถกันเลยครับผมรถมือสองคันนี้ที่เข้ามาสภาพเป็นยังไงคุณภาพเป็นไงเดี๋ยวผมพาชมรอบคันเลยครับพี่น้องสำหรับคันนี้นะครับ FORTUNER ปีโฉมปี16นะครับผมหน้าตาก็สีล่อเรานิดนึงนะครับมีโครเมียม3ตอนเชื่อมกันระหว่างไฟหน้าสองข้างนะครับผมก็ดูค่อนข้างที่เป็นเอกลักษณ์ในส่วนของ TOYOTA FORTUNER นะครับผมข้างล่างนะครับผมเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมก็ไฟตัดหมอกทั้ง2ดวงนะครับก็ยังใสอยู่นะครับใส่งานเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีนะครับผมไฟข้างบนก็ดูใสนะครับก็บ่ค่อยมีหยังหลายนะครับสำหรับรถคันนี้ข้างหน้าถือว่าสภาพผมก็ว่าเกือบ 100% นะครับผมเจ้าของที่สิรับช่วงต่อนะพ้นที่ซื้อไปดูแลตัวก็ใช้งานได้เลยนะครับส่วนข้างๆนะครับผมนะครับเป็นล้อขอบ18เป็นสีแม็กสีทูโทนนะครับผม ก็ปียางนะครับปียาง ของคันนี้นะครับเป็นปี 2019 นะครับผมก็ลูกค้าก็ใส่ได้อีกประมาณปีกว่าหรือว่าเกือบจะ2ปีนะครับผมว่าก็บ่ต้องไปเปลี่ยนกันนะครับใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับหรือว่าถ้าคนใดซีเรียสก็ไปเปลี่ยนใหม่ยกชุดหรืออาจจะมีล้อแม็กของเฮาอยู่แล้วเฮาก็สามารถดัดแปลงได้เลยนะครับอ่ะถัดมานะครับผมในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็ดูสมบูรณ์นะครับผมมีไฟเลี้ยวติดข้างในส่วนของตัวติดกระตัวในส่วนของกระจกเลยนะครับถัดมานะครับผิวพรรณข้างๆนะครับผมค่อนข้างที่จะบ่มีริ้วรอยนะครับอันนี้รอยขนแมวต่างๆนี่ผมคัดให้แล้วก็จะเป็นรถเสมือนรถใหม่ครับผมบ่ค่อยมีหยังข้างๆสวยครับมาถัดมา สีด้วยมันเป็นสีบรอนซ์เงินก็ดูที่จะโดนแสงโดนอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะดูสบายตานะครับผมก็ดูแลง่ายนะครับสีนี้นะไฟท้ายครับสมบูรณ์นะครับฝั่งขวานี่ก็ดูสมบูรณ์นะครับบ่ค่อยมีริ้วรอยนะครับ แตกบ่ทันแตกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปิด ตัวรถ ท้ายรถนะครับสามารถเปิดได้ ในส่วนของ ห้องโดยสารมี 1 จุดแล้วก็จุดที่ 2 ก็กดปุ่มท้ายรถได้เลยนะครับ จุดที่ 3 ก็จากกุญแจนะครับผมมันจะมีรีโมทสามารถกดเปิดปิดในส่วนของท้ายรถได้สะดวกสบายนะครับเวลาขนของนะครับอ่ะเดี๋ยวท้ายรถซูมเข้ามาเบิ่งนิดนึงในส่วนของการชนหนักท้ายรถนะครับผมในส่วนของตัวน็อตท้ายรถจะสังเกตเห็นว่ายังบ่ทันมีห้อยการแกะนะครับผมอันนี้เป็นท้ายเดิมนะครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับมาจังใดก็จังสั้นเลยครับผมสวยงามนะครับฝั่งซ้ายเหมือนกันครับผมซ้ายขวาเหมือนกันบ่ทันมีห้อยขยับนะครับในส่วนของตัวน็อตเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คค้ำยันก็ถือว่าใช้งานบ่ทันมีเสียงครับก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหน สนใจสิไปเปลี่ยนหรือสิไปตกแต่ง ราคามันก็อยู่ประมาณบ่เกิน 5,000 บาทครับคู่โช้คข้างหลัง ถ้าสมมุติว่ามันเสียนะส่วนใหญ่ที่เห็นในโช้คที่มีเสียงดังนะครับอาจจะโดยการใช้งานจังซี่โอเคข้างหลังบ่มีหยังครับก็สวยในส่วนของชั้นว่างนะครับการดีไซน์ในส่วนของตัว FORTUNER อาจสิส่วนของตัวเบาะนะครับยังเป็นแบบแขวนนะครับทุกรุ่น เบาะสิแขวนข้างหมดเลยนะครับ มันสิจำกัดในส่วนของที่ว่างบ่เหมือนกับรถครอบครัวหรือว่า PPV ค่ายอื่นที่เขาเก็บระนาบเดียวกันนะครับพับเป็นแนวเดียวกันไปเลย อันนี้ก็สิบังทัศนวิสัย หรือถ้าเกิดว่าเราสิใส่ของที่ มันกว้างหน่อยมาติดตรงนี้นะครับ ผมว่าก็บ่ค่อยปานใดนะครับ ดีไซน์ก็ยัง แบบเก่าๆอยู่ แต่ดีอย่างหนึ่งคือตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย มันสิเป็นเวลาเดี๋ยวแกะให้เบิ่งเลย เวลาพับเก็บ มันดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีใส่แบบทุ่นแรงมาแล้วบ่ต้องใส่กำลังหลาย แต่ถ้าเป็นตัวโฉมก้อนหนานี่เป็นโฉมแชมเป็นโฉมหนายักษ์ตัวนี้จีฝืนนิดนึงสำหรับพับเก็บนี่ค่อนข้างที่จะ ใส่พลัง ภายในค่อนข้างหลายนะครับผม อันนี้ดีเนี่ยเขาใส่ทุ่นแรงมาแล้วก็สิพับเก็บง่ายขึ้นนะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเค ก็รอบคันสภาพรถก็ ค่อนข้างที่จะเกือบ100%นะครับผมก็เดี๋ยวเหลือตอนรับรถเดี๋ยวคัดให้อีกทีนึงสำหรับลูกค้าที่รับช่วงต่อนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งภายในรถกันนะครับว่ามีหยังน่าสนใจนะไปเลยครับโอเคครับผมเข้ามาเบิ่งข้างในนะครับผมจะให้เบิ่งสภาพภายในโดยรวมนะครับผมสีเบาๆถึงเรื่องของการใช้งานนะครับใช้งานนี่เดี๋ยวเบิ่งในคู่มือก็ได้นะครับเบาะนะครับเบาะก็เดิมที่ที่รถมือสองที่เห็นนะครับปีกเบาะสีค่อนข้างที่จะบ่สวยนะครับเบาะจะบานแต่ตอนนี้เฮาเก็บให้แล้วนะครับผมสังเกตดูเบาะคู่หน้าจะค่อนข้างสวยนะครับผมอันนี้คือทางร้านเก็บให้แล้วนะครับผมคันนี้นะ เบาะเนี่ยข้างหน้าฝั่งคนขับสิมีในส่วนของตัวอัตโนมัติ 8 ระดับนะครับผมเป็นออโต้เป็น นี่สังเกตมันจะมีปุ่มปรับเลื่อนได้นะครับแต่ว่าฝั่งคนนั่งข้างๆสิบ่มีนะครับยังเป็นตัวเบาะบับมืออยู่นะครับยังบ่ทันเป็นไฟฟ้าให้นะครับส่วนปุ่มใช้งานต่างๆปุ่มใช้งานต่างๆก็บ่ทันมีห้อยสึกหรอครับเดี๋ยวซูมเข้ามาเบิ่ง บ่ทันมีห้อยสึกหรอนะครับตัวหนังสือตัวอักษรครบนะครับชัดเจนนะครับบ่มีห้อยลบเลื่อนนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับซึ่งมีตัว multifunction โดยที่มันเป็น 2.4V ตัวท็อปนะครับก็มี เกียร์ paddle shift ให้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของลายไม้ก็ยังดู บ่ทันมีห้อยถลอกหนังหุ้มก็เป็นหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับผมบ่ทันมีการ ปรับแต่งแต่อย่างใดนะครับผมโอเคมาเบิ่งแถว2นะครับผมเบาะแถว2ก็สภาพโดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับเหมือนรถป้ายแดงเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว โคมตัวหลังคาก็ถือว่าเรียบร้อยสะอาดนะครับ ลืมบอกนะครับในส่วนของตัว 2.4V ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของกระจกทั้ง4บานนะครับจะเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับอันนี้เขาให้มาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัว 2.4V ตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว ข้างหลังซิมีเพิ่มเติมเข้ามาที่เห็นนะครับผมก็จะเป็นปลั๊กไฟ เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับสามารถเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับก็ส่วนใหญ่ที่เห็นก็เป็นพวกชาร์จโทรศัพท์นะครับข้างในก็มีประมาณนี้ครับผมก็ให้เบิ่งความสวยงามของข้างในนะครับรถคันนี้นะลูกค้ากับพี่หน้าเอานะครับว่าเหมาะบ่แล้วก็สวยงามตามที่ผมแจ้งบ่นะครับถ้าสนใจจริงก็แวะเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปชมห้องเครื่องกันครับว่ามีอย่างเป็นระเบิงนะไป โอเคครับผมตอนนี้เข้ามาเบิ่งห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องเบิ่งอย่างแน่ก็เบิ่งมีการชนหนักบ่นะครับเครื่องคันนี้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับด้วยที่มันเป็นรถใช้งานค่อนข้างที่จะดูแลดีนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับ ส่วนของชนหนักเนี่ยมันเบิ่งอย่างแน่นะครับเบิ่งในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงมีขยับบ่จากที่ผมตรวจแล้วรถคันนี้หน้าห้องเครื่องค่อนข้างสวยนะครับผมรูกลมกลมเหมือนเดิมนะครับ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างมีครบนะครับอยู่ครบซ้ายขวาบ่มีอย่างไรครับคันนี้ ประมาณนี้แผ่นเพจกับแผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะครับผม เดี๋ยวผม ก็เดี๋ยวจะสรุปท้ายคลิปให้เลยนะครับผม ข้างหน้าถือว่าภาพรวมรถคันนี้ ค่อนข้างที่จะสวยพร้อมใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวสรุปกันครับ คันนี้นะครับย้ำอีกทีนึงนะครับเป็นรถ FORTUNER นะครับปี 2016 เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 143,000 กิโลนะครับก็หารเฉลี่ยต่อปีตั้งแต่ปี 16 จนถึงปัจจุบันก็7 ปีนะครับผมหารเฉลี่ยแล้วก็วิ่งปีละประมาณ 28,000 ต่อปีก็ถือว่าบ่หลายนะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติในส่วนของตัวรถนะครับราคานะครับราคารถคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 890,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าใครเบิ่งคลิปผมมาหรือว่าที่ตามผมตลอดเนี่ยผมสิลดจากราคาตั้งอยู่ประมาณ 20,000 นะครับคันนี้ขายอยู่ที่ผมให้เลยที่ 870,000 บาทถ้วนนะครับผมสำหรับลูกค้าสนใจฟรีดาวได้นะครับคันนี้ฟรีดาวได้ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับผมอันนี้คืออยู่เครดิตลูกค้าอาชีพมั่นคงสามารถตรวจสอบได้นะครับผม เรทผ่อนนะครับเรทผ่อนก็ได้ตั้งแต่4 ปีดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.79 นะครับ5 ปีดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 นะครับ6 ปี 84 งวดนะครับโทษที6 ปี 72 งวดนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.89 นะครับแล้วก็สุดท้ายเลย7 ปีนะครับผมสำหรับลูกค้า อยู่ที่ 4.29 นะครับผมดอกเบี้ยพิเศษนะ ดอกเบี้ยพิเศษได้จากลูกค้าเครดิตดีเครดิตดีคืออะไร ประวัติการผ่อนสินเชื่อบ่ว่าสิเป็นบ้านรถบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป อันนี้เราสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษให้ได้นะครับผม ผ่อนนะครับเรทผ่อนถ้าเป็น 7 ปี จะอยู่ประมาณ14,000 บาทนะครับผม ก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาถ้าบอกว่าเอ้ย ผ่อนสบายๆประมาณนี้ไหวก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ผมนุ่มบุตรนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0849928793 นะครับผม ย้ำนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0849928793 นะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะครับ ครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับทั้งร้านนะครับ นอกเหนือจากรถ Fortuner ก็ยังมีรถเก๋งรถกระบะนะครับบ่เป็นกระบะบรรทุก กระบะ4ประตูนะครับผมรถตู้ แล้วก็ในส่วนของตัวรถยุโรปนะครับผมรถเขามีทั้งเบิดนะครับ ทั้งสองสาขารวมกันเกือบ 400 คันนะครับ พี่น้องบ่ต้องกังวลว่าติดต่อซื้อรถกับหนุ่มวุฒิก็คือมีรถให้เลือกหน่อยแท้ก็ ลองเข้ามาเบิ่งครับลองติดต่อกันแล้วก็ลองเข้ามาเบิ่งเพจนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจให้แน่ด้วยครับผมเป็นเพจ54นิวัฒน์สาขากัลปพฤกษ์นะครับผมตรงสำเพ็ง2มาถึงก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำเด้อคลิปนี้ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำแน่นะครับสำหรับสาขาใหม่นะครับ สาขากัลปพฤกษ์นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ